ตอนนี้นะครับกลับมาพบกับปอยคนเดิมคนดีเช่นเคยนะครับสำหรับรายการกระปิบกระปอยนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยปอยจะออกไปซื้อของคนเดียวนะครับเน้นย้ำก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่จะพยายามเต็มที่นะครับเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขานั่งทำงานกันอยู่แล้วก็ไม่ว่างปอยเลยขออาสาออกไปซื้อคนเดียวเลยไปแล้วลุยปอยจะเดินหาด้วยตัวคนเดียวนะอยากจะบอกว่าเกิดมาเนี่ยปอยแทบจะไม่เคยซื้อของในตามห้างอะไรที่แบบเดินเลือกเองเนี่ยคือแทบไม่เคยเลยทุกคนแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายกับตัวเองมากตอนนี้นะครับเพราะว่าก็ไม่เคยเดินถือกล้องอย่างนี้คนเดียวเหมือนกันนะแล้วก็นี่เรามีอุปกรณ์จดโน้ตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะหาอุปกรณ์ไว้ทำอาหารเกี่ยวกับปลากระป๋องนะครับแล้วก็อีกเมนูนึงเนี่ยยังไม่ขอพูดแล้วกันเดี๋ยวจุ๊ๆไว้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่ออฟฟิศเด้ออ๋อเราผิดชั้นนะครับทุกคนลงครับลงอันดับแรกนะครับการที่เราจะเดินซื้อของเนี่ยเราต้องหารถเข็นก่อนนี่ซื้ออ่ะได้อุปกรณ์มาแล้วชิ้นหนึ่งสิ่งที่เราจะหาเป็นอันดับแรกคือปลากระป๋องนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยเรายังหาไม่เจอเพราะว่าเราอยู่ร็อกกาแฟ
คนเดียวนะครับ
<laughs> คือมึนเหมือนกันนะเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ได้เคยเดินบ่อยๆเนี่ยแต่ลองเดินหาดูปลากระป๋องนี่หลังจากที่เราเดินหามานานเราเจอปลากระป๋องแล้วทุกคนนี่เจอแล้วนี่ปลากระป๋องเดี๋ยวขอเลือกก่อนนี่เอาไปสองกระป๋องเราหาสิ่งของแรกเจอแล้วนะครับต่อไปเนี่ยเราจะเป็นหา
One hour later.
นี่เราเกือบได้ครบนะทุกคนตอนนี้คือได้ชีสมาแล้วนี่ตอนนี้ขาดแค่อย่างเดียวคือแป้งกรอบแล้วก็สติกับตัวเองนะครับตอนนี้คือมึนมากทุกคนหาอะไรไม่เจอเลยตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปหาแป้งกรอบกันต่อปะตอนนี้เราเจอปัญหานะครับทุกคนคือเราไม่รู้จะใช้แป้งอันไหนนะครับทุกคนลองดูตามพร้อมปอยนะแป้งเค้กอันนี้ไม่น่าใช่นี่หรอวะนี่หนึ่งผสมไอ้แป้งนี่ใช้ทอดได้ไหมครับพี่
หนูจะถามพี่เหมือนกันว่าแป้งอันไหนใช้ทำเค้ก
ผมก็ไม่รู้ผมยืนดูอยู่เนี่ยเนี่ยผมก็ยืนดูอยู่เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอันไหนไปดี
พี่จะทำอะไร
จะไปทอดตามคลิปอะพี่แฮมชีสอะ
ชีสโอ้ยากละ
ใช่แต่ ไม่รู้ว่าใช้แป้งไหนนี่เขาแนะนำบอกว่าใช้แป้งโกกินะครับทุกคนอันนี้อืมไป ชึบ อ่าตอนนี้นะครับทุกคนเราได้อุปกรณ์ครบเรียบร้อยนะครับทั้งหมดทั้งสองเมนูที่เราจะทำในวันนี้นะครับก็อันดับต่อไปคือขอตัวไปจ่ายตังค์ก่อนนะไปลุย ตอนนี้นะครับเราจะทำการเช็คของนะครับปลากระป๋องมีนี่ หอมแดงพริกขี้หนูครบหมดอ่า โอเค ไปฟรึชนี่นะครับทุกคนสำหรับวันนี้เราซื้อของครบหมดเรียบร้อยนะครับอยู่ในถุงนี้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวกลับไปทำของกินที่สตูเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยปอยจะทำอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆที่มาเดินซื้อของเองนะเพราะว่าไม่ค่อยได้มาเดินซื้ออะไรอย่างนี้เลยก็เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่สตูเลยดีกว่าปะ กลับมาที่สตูแล้วนะครับก็ตอนแรกเนี่ยเราไปเดินซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าให้เราไปเดินเลือกซื้อของมาแล้วกันนะครับก็เมนูแรกเนี่ยที่ปอยเตรียมมาคือเมนูแฮมชีส มันเป็นแฮมชีสที่ไม่เหมือนไม่เหมือนทั่วไปทุกคนมันเป็นแฮมชีสที่แบบแฮมชีสเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าปอยขอตั้งชื่อว่าแฮมชีส cube นะครับเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูมันเป็นเมนูที่ปอยรู้สึกว่ามันทำง่ายๆมันไม่ได้ดูยากมากแล้วปอยไปเห็นในคลิปที่คนต่างประเทศเขาทำกันแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ากินมากทุกคนแล้วก็ปอยรู้สึกว่าถ้าใครที่เป็นสายชีสเนี่ยคือชอบแน่นอนนะครับสำหรับเมนูนี้ก็มาเริ่มทำมาพร้อมกับปอยเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกนะครับที่ปอยดูในคลิปนะก็คือ ฉีกชีสมาก่อนนะครับนี่อันนี้คือชีสที่เราซื้อมาจากห้างสรรพสินค้านะครับ โอเค อ่าอันนี้คือชีสนะครับอันดับต่อไปเราใช้เป็นแฮมหมูนะครับนี่ตัวนี้ แกะออกมาฟรืดฟริช อันนี้นะครับคือแฮม นี่ปุ๊บวางไปก่อน หลักๆเลยนะอาหารหลักๆที่เราจะใช้ในในวันนี้นะครับก็คือตัวชีสกับตัวแฮมแค่นี้เลยทุกคนแค่นี้เลยจริงๆอันนี้คือส่วนตัวคือส่วนตัวนะคือปอยอยากจะลองทำกินเองด้วยเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะถูกปากปอยมากๆเพราะปอยเป็นคนที่ชอบกินชีสมากทุกคน นี่นะครับเราค่อยๆฉีกชีสกันมาโอ้ย นี่ เราก็วางชีสไว้ทับกับตัวแฮมหมูเลยนี่ อันดับต่อไปก็คือเอาตัวแฮมหมูเนี่ยทับไปอีกครับทุกคน นี่ อ่ารูปร่างหน้าตาถือว่าค่อนข้างสวยงามนะสำหรับชิ้นนี้ fresh นี่ ดีมากคำว่าชีสเนี่ยชีสคือยังไงมันก็ดีกับสำหรับตัวปอยมากเลยนะ อ่ะแปะไป เราจะทำทั้งหมดประมาณห้าชั้นด้วยกันนะครับทุกคนสำหรับเมนูวันนี้ อ่าเสร็จแล้วครับสำหรับตัว step แรกคืออันนี้ หลังจากนั้นเนี่ยที่ปอยดูตามคลิปนะเขาบอกว่าให้ให้เราอะเอาตัวชีสทั้งหมดเนี่ยไปละลายในในในไอกระทะเนี่ยให้มันมีความร้อนให้มันเป็นละลายให้แบบเป็นชีสเยิ้มๆเดี๋ยวลองดูนะทุกคน ทำไมอะ
แก๊สหมด
เก่งมากเย้เป็นรายการทำอาหารที่ถือว่าแบบ perfectionist มากๆนะครับทุกคนสำหรับรายการนี้นะก็อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยคือเตรียมพร้อมหมดแล้ว รอเวลา
A few moments later.
กลับมาแล้วนะครับสำหรับ รายการของพวกเรานะครับเมื่อกี้เกิดเหตุสุดวิสัยนิดนึงทุกคนต้องให้อภัยพวกเรานะครับก็ ขั้นตอนต่อไปคือการละลายชีสนั่นเองนะครับนี่ขอกินก่อนแล้วกันครับ อร่อยมาก มา ครั้งนี้ต้องเปิดได้แล้วนะ นะมาแล้วครับมาอืมประมาณนี้ เราต้องรอนะทุกคนรอให้ชีสมันละลายก่อนนี่
น้ำมันใหญ่ไป
อะไรอ่ะ ทำไมเป็นไง ไม่ทุกคนคือในคลิปอะมันจะต้องเป็นชีสที่มันละลายนะแต่ว่าอันนี้คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมันเป็นอย่างเงี้ยแต่น่าจะต้องเอาไปโดนความร้อนอีกสักนิดนึงอะ น่าจะอีกสักแป๊บนึงแหละ หรือมันหรือมันเริ่มผิดแล้ววะเนี่ย ลุ้นว่ะลุ้นมากเลยเนี่ยรู้สึกว่า ตอนแรกคิดว่าเมนูนี้มันจะทำง่ายมากๆนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันแค่แบบอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างอะคือมันทำได้แล้วอะแต่คือตอนนี้เริ่มมีอุปสรรคแล้ว โอเคครับก็สมมุติว่ามันได้แล้วแล้วกันนะว่าไม่ไหวแล้วอะ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการจะเราจะเอาตัวชีสที่เราละลายเนี่ยเอาไปใส่ลงในนี้เลยนี่ค่อยๆนะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะแต่หน้าตาคือแบบ อันน่ากินมานะอะถามใครเนี่ยน่ากินไหมเกลี่ยประมาณนี้นะครับทุกคนคือปกติเนี่ยในคลิปที่ปอยดูอะคือตัวชีสที่เขาเทลงมาเนี่ยมันจะละลายหมดเลยแต่ว่าที่เราทำในวันนี้ไม่รู้ว่าชีสมันอาจจะแบบมันอาจจะโดนไฟแรงเกินไปมันก็เลยแบบทำให้ชีสมันไม่ค่อยละลายแล้วมันก็แข็งตัวไงทุกคนก็เราจะลองนำตัวเกล็ดขนมปังลองเทลงไปว่ามันจะเกาะตัวไหมต้องลองดูแล้วกันนะตอนนี้คือไม่มีวิธีแก้แล้วครับมาเริ่ม ที่จริงเนี่ยคือตามสูตรนะคือเขาต้องใช้แป้งเกล็ดขนมปังแต่ว่าปอยเนี่ย ดันไปหยิบแป้งโกกิที่มันต้องเอาไปละลายน้ำแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนเรามีวิธีแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำแป้งโกกิใส่ในนี้แล้วก็ละลายน้ำเปล่าแล้วเราก็นำตัวไอเนี่ยไปชุบกับแป้งโกกิแล้วก็ไปทอดประมาณนั้นนะน่าจะรอดอยู่ก็ไม่เป็นไรคนเรามันผิดพลาดกันได้นะครับทุกคนทุกคนให้อภัยไปได้อยู่แล้วแหละนะเริ่ม อ่ะเรารอให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้แต่ปอยถึงปอยจะทำผิดพลาดยังไงแต่ปอยรู้สึกว่าเทปนี้ปอยทำออกมาอร่อยแน่นอนเพราะว่ารู้สึกว่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าตัว texture ข้างในเนี่ยคือมันมีแต่ของอร่อยอย่างนั้นเลยปอยรู้สึกว่ายังไงยังไงก็ออกมาอร่อยถึงแม้ว่าแป้งเราจะผิดสูตรไปนิดนึงนะ ก็ใครที่จะเอาไปทำตามเนี่ยปอยต้องเน้นย้ำนะครับว่าต้องใช้แป้งไอ้แป้งเกล็ดขนมปังไม่ใช่แป้งโกกินะทุกคนเพราะว่ามันจะไม่เกาะตัวอย่างนี้ก็มันก็จะเละๆเหมือนปอยอย่างเงี้ยประมาณนี้หลังจากนั้นเราจะนำตัวไอ้ไอ้เมนหลักของเราไปชุบในนี้ประมาณนี้นะราดให้มันทั่วๆไปเลยทุกคนนี่ ถ้าใครมีจานที่มันใหญ่กว่านี้นะที่แบบชามใหญ่กว่านี้มันก็จะเอาลงไปก็ชุบทีเดียวได้เลยแต่ว่านี้ก็มันพอดี ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะนำตัวไอ้นี่ไปทอดเลยครับ เอานะ เฮ้ย ว้าว วาไฟฮะ แล้วเราก็จะพลิกนะครับแต่ยากมากเลยตอนนี้ โอ้มันเกาะเป็นตัวอยู่มันยังเกาะเป็นตัวอยู่ อ่า ใกล้จะเสร็จแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าหน้าตาไม่ได้เหมือนกันในคลิปเลย แต่ความอร่อยรู้สึกว่าน่าจะเทียบได้อยู่นะ อ่าประมาณนี้น่าจะเริ่มได้ที่แล้วทุกคนปอยว่าน่าจะรออีกประมาณนาทีหนึ่งก็ได้ ใช่ไหม ประมาณนาทีหนึ่งแล้วกันเพื่อให้ความชัวร์ เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวปอยจะตัดให้ดูนะครับตรงกลางว่ามันจะมีความชีสเยิ้มแค่ไหนนะครับทุกคนคือปอยเห็นในคลิปนี่คือแบบยั่วมากเพราะปอยรู้สึกว่าอันนี้ต้องมีชีสเยิ้มแน่นอนเพราะปอยใส่ชีสไปเยอะมาก อ่ะปิดไฟฟรืดขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการเอานี่ใส่ในนี้ เริ่ม ชู อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูแฮมชีสคิวนะครับนี่เดี๋ยวเราจะหั่นให้ดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นชีสเยอะเหมือนที่ปอยพูดตั้งแต่ต้นคลิปหรือเปล่ามาเริ่มเลยฟรืด ฟังเสียงนะทุกคนขอให้เน้นว่าฟังเสียงเพราะปอยรู้สึกว่ามันจะกรอบมากแน่นอน เริ่ม ว้าวดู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 สุกไหมเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูความเป็นชั้นอันนี้คือแบบขนาดยังไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยขนาดเราใช้แป้งผิดอันนะยังขนาดเนี้ยคิดดูดิอะเดี๋ยวลองชิมดูนะ อืมอร่อย แต่ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันแป้งมันหนาเกินไปแล้วข้างในมันยังไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นปอขอแนะนำว่า ถ้าใครจะทำตามเนี่ยก็คือว่าต้องเพิ่มเวลาหน่อยประมาณสักสิบห้านาทีอันนี้คือเหมือนจะดีภายนอกคือดีหมดเลยแต่ว่าข้างในนี่คือแบบยังไม่สุกเท่าไหร่แต่ถือว่าอร่อยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะครับปอยรู้สึกว่า เทปนี้เนี่ยปอยโคตรเฟลเลยทุกคนรู้สึกว่า อันนี้คือปอยต้องบอกก่อนนะว่าปอยเป็นคนเตรียมเมนูนี้มาเองนะแล้วปอยก็หามาเองแล้วปอยรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยคือรู้สึกว่ามันทำง่ายมากแต่พอทำไปเนี่ยมัน มันเริ่มไม่ใช่แล้วมันเริ่มเละไปทุกทีทุกทีแล้วแต่หน้าตามันถือว่ายังโอเคอยู่และปอยรู้สึกว่าถ้าเราซื้อแป้งที่มันถูกลักษณะที่เป็นแป้งเกล็ดโรยขนมปังที่ไม่ใช่แป้งโกกิแบบนี้มันน่าจะดีกว่านี้เยอะแล้วก็น่าจะอร่อยกว่านี้เยอะสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่อยากจะเอาไปทำตามปอยนะครับก็อย่าลืมเน้นย้ำนะครับห้ามซื้อแป้งตัวนี้เด็ดขาดต้องไปซื้อแป้งเกล็ดขนมปังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปทำดูได้นะครับสำหรับเมนูแฮมชีสคิวนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ